สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้จะพาทุกคนครับมาเล่นคาบิก้อนกันนะครับก็ดูวิธีการเล่นแล้วกันว่ามันเล่นยังไงนะแต่ว่าบอกเล่นง่ายมากๆเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็คาบิก้อนเองนะครับเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับโจมตีระยะใกล้ด้วยแล้วก็อยู่ในตำแหน่ง Defender นะครับผมก็ภาพรวมนะครับคาบิก้อนเนี่ยจะเป็นโปเกมอนสายแทงค์นะครับที่มีความอึดนะครับค่อนข้างสูงนะครับก็คือเลือดเยอะนั่นเองนะแล้วก็มี skill ท่า ซี ซี เยอะมากๆนะครับแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่ครับสามารถที่จะ จับต้องเล่นได้ง่ายนะก็ ท่าโจมตีต่างๆมันไม่ได้ยากเย็นนะครับบังคับง่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าอ่าอีกเรื่องหนึ่งครับ ไอ้คาบิก้อนเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เราต้องซื้อในนั่นนะแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือก ตอน ที่เล่นใหม่ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ อ่ะ stat ของคาบิก้อนนะครับก็หนักไปทาง Endurance ก็คือความอึดนะแล้วก็มี skill support สองดาวครึ่งนะครับ อ่ะร่างวิวัฒนาการนะครับไม่มีนะครับก็มีแค่ร่างเดียวนะไม่มีกอมเบนะ เรามาดูส่วนท่าโจมตีธรรมดากันบ้างนะ Basic Attack ก็ เมื่อโจมตีครั้งที่สามครับก็จะเป็นการ boost damage นะครับแล้วก็ อ่าเมื่อโจมตีศัตรูก็ทำให้ศัตรูนะครับอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ต่อมาเป็น Passive Skill Passive Skill ของคาบิก้อนเนี่ยเมื่อคาบิก้อนเนี่ยกินเบอร์รี่เข้าไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์ในการกินเบอร์รี่ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะก็คือเหมือนกินแล้วได้เลือดมากกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเป็นท่าโจมตีกันบ้างแล้วกันนะท่าโจมตีก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับในส่วนของ Move นะ ก็ท่าโจมตี basic นะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสามนะก็จะมีอยู่สองท่านะก็มี Tackle กับ Rest นะครับผม เรามาดูในส่วนของท่า Tackle ก่อนแล้วกัน Tackle เนี่ยจะเป็นท่า พุ่งโจมตีไปข้างหน้านะครับแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยเราสามารถใช้ Boost Attack โจมตีธรรมดาได้เลยนะพอเราใช้ท่านี้มันจะขึ้นมาสองขีดนะแล้วเราก็ใช้ Boost Damage โจมตีธรรมดาได้เลยนะครับ ต่อมานะผมก็เป็นท่า Rest นะครับท่า Rest เนี่ยเป็นท่านอนหลับนะครับเพื่อให้คาบิก้อนเองนะครับเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็บล็อกศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ให้เดิน ไปในทิศทางที่มันนอนอยู่นะ ต่อมาเลเวลห้านะครับก็จะอัปเกรดเป็น Heavy Slam กับ Fall นะครับ Heavy Slam เนี่ยก็จะเป็นท่ากระโดดทิ้งตัวนะครับแล้วก็ทำ damage เป็นรัศมีวงกว้างนะ ก็โดนศัตรูเป็นกลุ่มด้วยนะ ถ้าเราทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของ Heavy Slam นะครับเป็น Heavy Slam Plus Level สิบเอ็ดนะก็จะทำให้ damage ของท่านี้มันสูงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นท่า Fell นะครับเป็น buff นะท่านี้ ก็เป็น buff เพิ่ม damage นะครับ ให้ Basic Attack นะครับโจมตีแรงขึ้นนะเมื่อเลือดน้อยนะครับจะโจมตีแรงนะครับ เมื่อเราอัปเกรดเป็น Fell Plus Level สิบเอ็ดนะครับก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ด้วยเมื่อเราโจมตีแบบปกตินะ ต่อมาผมก็เลเวลเจ็ดนะครับ เลเวลเจ็ดในคาบิก้อนจะได้อัปเกรดท่าเป็นบล็อกกับ Yawn นะครับผม เรามาดูท่าบล็อกก่อนแล้วกัน ท่าบล็อกเนี่ยก็จะเป็นการกางแขนสร้างกำแพงขึ้นมานะ ไม่ให้ศัตรูผ่านแล้วก็เราสามารถที่จะผลักศัตรูให้กระเด็นไปได้ด้วยนะ เมื่อเราอัปเกรดเป็น Block Plus เนี่ยก็จะทำการลด damage ที่เราได้รับลงนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ต่อมาเป็นท่า Yawn นะครับ ท่า Yawn เนี่ยก็จะเป็นการหาวใส่ศัตรูนะทำให้ศัตรูหลับเลยนะ แล้วก็เมื่อเราทำการอัปเกรดเป็น Yawn Plus เลเวลสิบสามนะก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับผมถ้าเราโจมตีโดนนะ ต่อมาเป็นท่า Unite Move กันบ้างนะครับ Unite Move เนี่ยของคาบิก้อนเลเวลเก้านะ ก็จะเป็นท่า power snap นะครับ ก็จะเป็นการนอนกรนนะครับ แล้วก็ผลักกระเด็นศัตรูออกไป แล้วก็มีการเพิ่มนอนเพิ่มเลือดด้วยนะ ถ้าใครเข้ามาในรัศมีวงสีน้ำเงินก็จะโดน damage ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของสวมใส่กันบ้างนะครับ ของสวมใส่ที่ผมจะแนะนำเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน อ่ะดังนี้เลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ นี่ครับ ก็แนะนำครับเป็นในส่วนของ Buddy Barrier นะครับ แล้วก็ Score Shield แล้วก็ Focus Band Score Shield เนี่ย เมื่อเราทำแต้มได้ก็จะเพิ่มเลือดนะ Focus Band เนี่ยจะได้เลือดตอนระหว่างทางแล้วก็เพิ่ม def ด้วยนะครับ ส่วน Buddy Barrier ก็คือได้เลือดตอนเราใช้ Unite Move นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ท่าให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ลำดับแรกนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็อัปเกรดเป็น Tackle ก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นท่าโจมตีนะครับ จะใช้ท่านี้อยู่ระยะหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เรามาดู Basic Attack ก่อน หนึ่ง สอง ครั้งที่สามจะทุ่มทับตัวใส่นะครับ หนึ่ง สอง ครั้งที่สามจะ boost damage แล้วก็กระโดดทับเลยนะครับ หนึ่งนะหนึ่ง สอง สามเนี่ยกระโดดทับเลยเห็นไหมครั้งสุดท้ายทำ damage โดยการกระโดดทับนะครับ อ่ะ ต่อไปได้ท่าใหม่ครับ อ่ะ เราดูท่า tackle กันบ้าง tackle ก็เป็นการพุ่งชนปุ้งเห็นไหมทำให้ศัตรู stun ด้วยนะครับ เห็นไหมพอเราใช้ tackle เสร็จเนี่ยเราสามารถใช้ boost damage ท่าโจมตีธรรมดาได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นท่านอนนะครับ ท่า rest นะครับผม นอนเพิ่มเลือดแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก เนี่ยเห็นปะพอเราใช้ท่า tackle เนี่ยจะได้ boost damage สองขีดเลยนะครับ เราสามารถกดโจมตีแบบแรงได้เลยครั้งถัดไปนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ท่าโจมตีของคาบิก้อนนี่ครับ tackle นะครับ ก็คือการพุ่งเข้าใส่ศัตรูนะ พร้อมกับได้ damage เอ่อได้ boost damage มาสองขีด แล้วก็ใช้อ่า basic attack ครั้งต่อไปได้เลยนะ แล้วก็มีท่านอนหลับครับนี่ครับ คือเปอร์เซ็นต์การตายของคาบิก้อนจะค่อนข้างตายยากนะครับ เพราะเขาเป็นสายแท้งไง ใครจะมาบวกกับเขาก็ต้องมาสองอ่ะ หรือต้องเลเวลเก่งพอสมควรนะ ถึงจะเอาเขาลงนะครับ เนี่ย คือแค่ท่าโจมตีธรรมดาของคาบิก้อนก็แรงแล้วนะ คือถ้าเรามองดูเผินๆคือท่าโจมตีมันธรรมดามากๆเลย แค่พุ่งชนกระโดดทับนะ แต่ว่า damage ที่มันทำเนี่ยมันรุนแรงนะครับ เนี่ย โยคุบาริสึเนี่ยก็เป็นโปเกมอนแทงเหมือนกันนะ defense ห้าเลยนะ endurance ห้าแต่ว่าก็ยังโดนคาบิก้อน ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงอ่ะสายแรกที่ผมจะเล่นครับก็จะเป็นสาย damage นะก็อัพ Fel ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็น buff นะก็คือพอเราใช้เนี่ย damage มันจะสูงขึ้นนะเดี๋ยวดูนะมึงเห็นไหมโจมตี basic attack จะขึ้นมาประมาณสองเท่าเลย ไม่สองเท่าเดี๋ยวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปกติโจมตีธรรมดาเนี่ยผมจะโจมตีประมาณสองร้อยกว่านะพอเราใช้ท่าเฟลเฟลนะครับที่มันเป็นท่า buff เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมาเป็นสามร้อยกว่านะ แล้วก็เมื่อเลือดของคาบิก้อนน้อยก็จะโจมตีแรงด้วยนะ แล้วก็เมื่อเราอัปเกรดเป็น Fel Punch นะครับ ก็จะฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับตอนเราโจมตีปกตินะฮะนี่โหดมากๆนะครับ สาย damage ที่ผมจะใช้ครับก็จะเอา Fel กับ Yawn นะครับก็คือ อ่าเป็น buff นะครับเพิ่ม damage แล้วก็หาวใส่ศัตรูให้หลับนะครับเพื่อลดพลังป้องกันแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูครับจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะจึงเรียกว่าสาย damage นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนได้ skill หาวบ้างดีกว่านะครับ อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวอัปเกรดท่าหาวเลย Yawn นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนี่ครับหาปุ๊บศัตรูหลับเลยแล้วเราก็จัดการมันซะนะฮะ ก็การทำ combo damage ของสายนี้ก็คือให้เราทำการ ใช้ buff ก่อนนะใช้ท่าเฟลก่อนนะแล้วก็ ต่อมาก็บวกด้วย skill หาวใส่ศัตรูเนาะ ก็คือเราใส่คือแน่ๆเลยครับสายนี้ก็คือเราต้องเปิด buff ก่อนนะเปิด buff ให้เราโจมตีแรงก่อนแล้วก็หาวใส่ให้มันหลับแล้วก็โจมตี damage ธรรมดาใส่ก็คือแรงมากๆเลยนะฮะ เห็นปะ ดูดิ เนี่ยสองร้อยเห็นไหม เดี๋ยวดูเราใช้ buff นะ ปุ้งเห็นไหมปุ้งห้าร้อย <laughs> แรงมาเป็นเท่าตัวโคตรโหดเลย อ่ะก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับ อ่าคาบิก้อนสาย damage นะ ก็เอาเฟลกับ Yawn นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลองใช้กับโยคุบาเรสึดีกว่า ไม่รู้มันจะใช้ได้ผลไหม นี่เห็นไหมโอ้ย แรงแรงเอาดิมาหมุนอะไรแถวนี้ มาหมุนอะไรแถวนี้น้องเออ เออ นี่ไงโอ้โห โอ้โหตายครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Unite Move กันบ้างดีกว่านะ มาครับ Unite Move เต็มแล้วนะเดี๋ยวหาเหยื่อกันก่อนอ่ะแก๊งนี้เลยนะครับ จัดไปครับโอ้โหกระเด้งครับนี่ดูนะใครมาโดนตรงวงล้อมก็ damage สะท้อนกลับอีกนะแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยครับ แหม เลือดแทบไม่ลดเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Unite Move ของคาบิก้อนนะเดี๋ยวเรามาดูสายเล่นอีกสายหนึ่งกันบ้างดีกว่าสายถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสายทั่วๆไปนะ จะไม่ใช่สาย damage นะจะเป็นสายป้องกันแล้วก็โจมตีคล้ายๆ counter attack เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่ะสายนี้ก็จะเป็นสาย อ่าอัพ Heavy Slam นะครับ Heavy Slam ก็คือไม่ครับเข้าไปกระโดดทับเลยนะ แล้วก็ทิ้ง damage เป็นกลุ่มได้นะ แล้วก็เมื่ออัปเกรดเป็น Heavy Slam Plus ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่ดูนะครับ ก็ถ้า Heavy Slam ก็เอามาใช้แทนที่กับ Tackle ไปเลยนะ เป็นท่าโจมตี นะครับ แต่อันนี้โจมตีกลุ่มนะ Tackle เนี่ยโจมตีเดี่ยวนะ Heavy Slam นี่โจมตีเป็นกลุ่มนะครับนี่เห็นไหมกระโดดทับก็ไปเลยให้แบนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อีกท่าหนึ่งนะครับ เป็นท่าบล็อกนะฮะ สายที่ผมจะเล่นก็คือ อ่า Heavy Slam กับบล็อกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาครับ skill block กำลังจะมาแล้วนะครับ อ่าอัพบล็อกเลยนี่ครับ Heavy Slam บวกบล็อกนี่ครับ นี่ดันศัตรูให้กระเด็นออกไปครับ ไม่มีใครเข้ามาใกล้ได้นะ เป็นท่าที่เอาไว้ใช้อ่าหนีนะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนด้วยนะ เป็น ซี ซี นั่นเองนะ ไม่อย่าดูนะบล็อกนี่กระเด็นกระเด็นกระเด็นเอาดีเข้ามาไม่ได้หรอกเข้ามาไม่ได้หรอกโอ้โธ่ เฮ้ยไอ้นี่ก็มาใช้ท่าน้ำแข็งใส่อยู่ได้ เนี่ยครับ skill หลักๆของสายนี้ก็จะเป็นสายทำ damage ปกตินะ แล้วก็ ทำโล่ครับป้องกันนะ ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันเพื่อนด้วยแล้วก็ผลักศัตรูไปไกลๆนะ เห็นไหมไอ้ยมันจะ stun นิดนึงนะ ไอ้ stun ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับวิธีเล่นคาบิก้อนครับง่ายมากเลยนะครับ มือใหม่เล่นง่ายเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นสาย Defender นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะกันสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ